นั่งรถเมล์ต่อกัน ไปสวนสนุก นี่แม่โบนั่งกันนี่แล้ว อีก 50 ป้าย สุดสายนี้ถึงจะถึงสวนสนุก เวลาเหลือน้อยแล้วด้วย ตอนนี้เวลาเที่ยงจะครึ่งแล้ว เที่ยงจะครึ่งแล้วสวนสนุกปิด 5 โมงเย็น นี่เป็นสำนักงานตำรวจ เป็นสถานีไหม เป็นสำนักงานได้อันนี้เนี่ย เทาหยวน ตำรวจเทาหยวน สำนักงานเนาะ รอบเอวเยอะเหมือนกัน นั่งเบาะได้ไหมเนี่ย ระหว่างทาง เราต้องใช้เวลาถึงนั่งรถมาถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ระหว่างทางก็ชมข้างทางไป นอนหลับไป แม่นอนหลับอย่างเดียว ก็เลยแอบเอาโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอ ตอนนี้เราลงเขามาจากสวนสนุกกำลังจะเข้าเมือง ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นั่งรถมาเป็นชั่วโมงเลยไหมเนี่ย เนี่ย ถ้าจะลงเราต้องกดตรงเนี้ย กดออด กดออดตรงนี้ มีอยู่ตามเสา นี่ มาถึงแล้ว แทนที่จะขึ้นรถไป ลงรถกับเขา เดินต่อไปเอา มาประมาณ 200 เมตร ก็จะมีทางเข้าอีก อ๋อ นี่เป็นทางรถเข้าใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะเสียตังค์นะ100 200อะไรไม่รู้
ไปถึงรถ เราก็จะเดินไปต่อ อันนี้ค่าเข้าก็จะ รถบัสรถยนต์ 200 มอไซค์ 100 แล้วป้ายนี้ล่ะ ตกลงเสียหรือไม่เสีย <laughs> แต่เราเดินไป มาถึงตรงที่เขาจอด รวมรถบัสแล้ว เราจะไปซื้อบัตรเข้า
ที่จริงต้องลงรถบัสตรงนี้แน่เลย
ใช่ <laughs> จริงแล้วต้องลงรถบัสตรงนี้แหละ แต่เราลงก่อนเราเดินเข้ามาอย่างไกลเลยอ่ะ ดีนะไม่ร้อนมาก นี่เขานั่งแท็กซี่มา นั่งแท็กซี่จากจุดรอรถบัสมานะ500เลยนะ แต่เราตืดบัตรมาใน รถบัสเองอ่ะ51เหรียญ แต่ถ้านั่งแท็กซี่มา500เหรียญ โอ้โห ถึงแล้วประตูทางเข้า เราจะได้ซื้อบัตรเข้าสักที จริงๆโถฉี่แบบนี้ก็มีประโยชน์มากนะ ตัดปัญหาเลย ไม่ต้องมีของเด็กของผู้ใหญ่ ชิดพื้นฉี่ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะครับ โถฉี่อย่างนี้นะ ง่ายเลยเด็กก็ฉี่ได้เพราะมันติดพื้นอยู่แล้ว นี่แม่โบก็จองมาแล้วใช่ไหม จองมาแล้ว ค่าเข้า คนละประมาณ800กว่าเนาะ
ใช่ไหม
นี่มีวัดส่วนสูงด้วยนะ แสดงว่าส่วนสูงไม่เกิน120นี่เข้าฟรี แต่ลูกเราเกินแล้วนะ
ใช่
120นี่ก็สูงอยู่นะ สูงเกินจริงอยู่นะนี่ เราก็รอคิวเข้า รอคิวเข้า ลมเย็นสบายตอนนี้เราเล่นเครื่องเล่นกัน นี่เจ้าหน้าที่เขาจะสแกน
ได้ค่ะ
สแกน
两位要加购的吗？这边加购比较便宜。
อ๋อซื้อแพ็กเกจเพิ่มไหม
No
โน ไม่เพิ่ม เราก็จะไปลุยกันเลย
thank you
ก็จะได้ guidebook มาใช่ไหม
ใช่
นี่ guide map เป็นแผนที่
โอ้โห
เราจะไปเล่นอะไรบ้าง โอ้โห
โอ้โห
เยอะแยะ โอ้โห ใหญ่มาก
โอ้ คือมีหลายโซนมากเลย
เอา นี่หลายส่วนเราจะไปเล่นกันแล้ว เราจะข้ามสวนสัตว์ไปเลย ไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่นี่ Arabian Kingdom ใช่ไหม
ซาฟารีนี่เราข้ามไปเลย เราจะไปเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวเลย
อืมเบอร์51อยู่ไหนอะ
51
51หรอใช่ไหมนี่52สิ นี่ Ring of Fire
Ring of Fire โอเค เราจะไปลุยนี่เลย โห360องศาเลยเหรอ
หมุน360 องศาเลย
หัวม้วนเลยเหรอ ตายกูตาย ไปลุย
ไป
เด็กๆเต็มเลย นี่เราจะไปตรงนั้นกัน ส่วนตรงนี้เราข้ามไป เพราะว่า ไม่น่ามีอะไรตื่นเต้นสวนสัตว์ เราจะไปตรงนั้น Ring of Fire สถานีแรก มาถึงแล้ว ไปแล้วคนอยากเล่นเข้าไปก่อนเลย โอ้โห ข้ามมาหมุนไป เนี่ยไปเจอเนี่ย ตายตาย แค่เห็นก็จะอ้วกแตกแล้ว โอ้ เด็กๆให้กำลังใจเพื่อนใหญ่เลย
ไกลสุด
<laughs> ดูดิ โอ้โห 360 องศา หน้าที่เขาจะ สูบลมปั๊มล็อก ของแต่ละคน แต่ละเครื่องแต่ละที่นั่ง พอล็อก ล็อกแล้วมันก็จะขยับไม่ได้แล้ว เขาก็เช็คเช็คเช็คแต่ละที่ เช็คความปลอดภัยแต่ละที่ว่ามันโยกได้ไหมดันเขาจะดันเข้าให้สุด นี่ double check ว่ามีสายด้วยสาย safety ด้วย พอเช็คครบทุกที่นั่งแล้วเขาก็จะ ออกมา ข้างนอก ปิดประตูพร้อมส่งสัญญาณโอเคให้อีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บโอเค แล้วเครื่องก็จะเริ่มเลย แค่ตรงนี้ก็เสียวแล้ว นี่ตรงจุดนี้นี่อย่างโหด อย่างพีคเลยจุดนี้ จะโดนฝั่งละรอบ แล้วรอบต่อไปก็จะควง ควงสองรอบ เย้ แล้วก็จะไปค้างอยู่ข้างบน กลับมาควงอีกฝั่งหนึ่ง จบแล้ว เสร็จแล้ว เล่นเสร็จแล้วเขาไม่ให้ถ่ายตอนเล่น เล่นเสร็จแล้วเรานั่งตรงนั้นมาตรงที่เขากำลังปิด เราลงมาแล้วตรงนี้ เราจะถ่ายให้ดู เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง สนุกคุ้มค่าไหม
คุ้มมากคือน้ำตาไหลด้วยนะจะบอก
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
คิดจะน้ำตาไหล
ยังธรรมดาธรรมดาอยู่เลย
ได้ยินเสียงคนบางคนอ่ะ กูว่าแล้วกูว่าแล้วกลับมาอีกอะไรสักอย่าง
เฮ้ยไดโนเสาร์ตรงนี้ลูกต้องชอบมากแน่เลย เยอะแยะเลยไดโนเสาร์อ่ะเดี๋ยวกำลังจะไปอีกโซนหนึ่ง ไป ขึ้นไปแล้ว กำลังจะเดินไปเล่น กำลังจะเดินไปเอา สูงมากเลยนะ
ลงมาตรงไหน
เฮ้ย เขาลงมาแล้วเหรอ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ขึ้นไปอย่างสูงเลย ไปนั่งตรงนี้ โอ้โห อย่างสูงเลยอะ ต้องรอคนครบก่อนใช่ไหมเนี่ย ขึ้น สูงมากเลยนะ ขึ้นไปแล้วมองเห็นหมดเลยเนาะ
ใช่ แต่ดูอย่างนี้มันเหมือนไม่สูงขนาดตอนที่เราขึ้นไปอ่ะ
ตึกกี่ชั้นเนี่ยเอาคิดว่า เป็น10อยู่นะ
เออ
นี่นี่นี่ ดูดิคนตัวจิ๋วเดียวเองอะขึ้นไปแล้วอะ ดูน่าจะลงแล้ว
เอ้ย
โอ้
สุด
แม่งเกือบฉี่ราด ลงเร็วมาก
สูงขึ้นไปก็สูงมาก
สูงมาก ก็มี ลงน้ำด้วย อันนี้แม่โบบอกว่าไม่ตื่นเต้นเลยไม่เล่น แต่ถ้าลูกมาจะพาเล่นใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เราก็จะขึ้นไปสูงๆแล้วลงมา เรามารอขึ้นไวกิ้งแล้วตอนนี้ เรากำลังจะขึ้นไวกิ้งแล้ว เราจะนั่งริมสุดเลย ริมสุดกว้างๆไกลๆไปเลย จะนั่งริมสุดเลยครับ โอ้โหดูดูดูเริ่มแล้วไวกิ้ง2 นาทีเหมือนกันแหละเนาะประมาณนี้เนาะ ใหญ่ ใหญ่กว่าดรีมเวิลด์เยอะเลย
ยังไม่สูงเท่าไหร่ยังไม่สูงเท่าไหร่
โอ้ยังไม่สุดอีกอะ เฮ้ยถ้าอีกรอบหนึ่งนี่สูงมากเลยนะ เอ้ยเอ้ยขนานเลยอะดูเหล็กกันสามชั้นนั่นอะไอ้สามเหลี่ยมนั่นอะมันขนานพื้นเลย นี่ผ่อนแล้วผ่อนแล้ว เออผ่อนแล้วผ่อนแล้ว โซนสุดท้ายโซนสุดท้าย โซนสุดท้ายแล้ว โอ้แต่ละอัน ไปไปไป นี่ Crazy Barrel Crazy Barrel มันหมุนมันหมุน อ้วกแตกแน่เลยเราถ้าเล่นเนี่ย เครื่องเล่นต่อไป เอาเก็บของเก็บของเหมือนเดิม
准备启动。
เริ่มแล้ว ค่อยๆขึ้นใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
เราจะไปถึงจุดที่คีย์การ์ดกัน เครื่องขุดเจาะน้ำมัน
เอ้ยเลยหลังคาแล้ว
เริ่มกรีดการ์ดกันแล้ว
อืม ไม่มีใครนั่งริมนะรอบนี้
เออ
เอ้ย
นี่เราก็มารอขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟโอ้สูงมาก เฮ้ยมันสูงจริงนะ มันก็จะปล่อยลงมาแน่เลย เดี๋ยวอันนี้ก็จะไปตัดใส่ตอนที่ลงไปปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นกล้องแม่ นั่งคนเดียวแล้วนะ
สองคน
สุดหลังสุด
หนึ่งหลังสุด
แล้วเราจะนั่งตรงไหนหน้าสุดเลยไหม ถ้าหน้าสุดได้ก็หน้าสุดนะ
แต่ว่าหน้าสุดอันนั้นบังไงน่ะ รถไฟน่ะ
อ๋อเป็นหัวขบวนน่ะเหรอ เบบีเหรอ <laughs>
ไม่ทำเบบีแน่
อ๋อ เครื่องนี้มันเป็นตัวยู มันจะลอดใต้พื้นไป เจ้าเครื่องนี้จะเป็นตัวยูลอดใต้พื้น ลอดใต้พื้นไป ลอดใต้พื้นไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง โผล่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นนู่นไง แล้วก็กลับมา กลับมาแล้วก็จะมาโผล่ทางนี้ เรากำลังจะลงไปเล่นนะที่มันลอดใต้พื้นเมื่อกี้ โอ้โห เหมือนลงไปในเหมืองอ่ะบรรยากาศอ่ะทำเหมือนแบบขุดเหมืองลงไป นี่เป็นเครื่องนี้
140公分之孩童。
ไอ้โบ
为了您的安全，严禁搭乘本项设施。谢谢您的配合，本生祝您游园愉快。
อันนี้คือน่ากลัวที่สุดแล้วใช่ไหม เครื่องนี้น่ากลัวที่สุดของที่นี่แล้ว โอ้ มีป้ายคำเตือน บอกนะครับว่าต้องรอเครื่องเล่นเนาะอันนี้ก็ต้องถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ต้องรอ มีป้าย ท้องไส้ก็อย่าเล่นนะแก่แล้วก็อย่าเล่นนะ เกิน65 ปีก็ไม่รับให้เล่นแล้ว ส่วนสูงไม่เกิน140ก็เล่นไม่ได้นะอาจจะเป็นเรื่องของ safety ของเขาเนาะ อุปกรณ์ รักษาความปลอดภัยเขามันถ้าตัวเล็กเกินมันอาจจะ หนีบไม่ได้ไม่แน่น อันนี้รอขึ้นแล้ว รอเขาเปิดประตูให้ขึ้นแล้ว
อันนี้ก็พออันนี้ก็พอ
อยู่ตรงกลางพอไม่กล้าไปริม
สูงมาก
มันไปถึง14ใช่ไหมไปถึง14เราจะอยู่ที่ครึ่งหนึ่งเหรอ 7 ครึ่งหนึ่ง
เอาเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไหนๆก็มาแล้วทำไมไม่ไปริมเลยอ่ะ เอาตรงกลางพอเหรอ โอเค กลัวแล้วอยากเล่นแต่กลัวแล้วดิ
请使用置物柜上方平台松紧带压紧。谢谢您的配合。
เจ้าหน้าที่เปิดไว้รอเหมือนว่าเราเหมือนรู้เลยว่าเราจะขึ้นอันที่7
เรายืนอันที่10
各位来宾您好，欢迎光临
อ๋อ
เราต้องไปนั่ง
小飞。入座前，请先将您身上容易掉落的物品，如眼镜、帽子、包包、手机、相机、拖鞋，身上所有会掉落的物品，请先放置对面出口处的置物柜下方空格做摆放。
เหรอ อ๋อ อ๋อ อยู่ตรงนี้ อ๋อเราต้องนั่งที่10อ้าวกะจะนั่ง7ได้นั่ง10แล้วเป็นไง โอเค เราก็ไม่ดูที่เหยียบเลยเหยียบไว้ตั้งนานแล้วมีเลขตัวเลข กะจะนั่ง7ให้นั่ง10น่ากลัวกว่าเดิมอีก โอ้โห สู้ไหม <laughs>
出柜上方平台，请您不要上的安全护具往下压，双手请您离开自动闸门，自动闸门即将开启，小心您的手。请再次确认脚底下踩的号码，对号入座，对号摆放您的物品。
เดี๋ยวประตูจะเปิดให้เราเข้าแล้ว
各位宾您好，欢迎光临笑傲飞鹰。
ประตูเปิดให้เราเข้าแล
那您的身高介于140至155 公分，
้ว เราไปนั่ง10 เบอร์ 10ของเรา
请搭乘双数座位，并请您依照地板号码对号。
ไงเมื่อกี้มันโผล่มาทางนี้ เร็วมาก โผล่มาอย่างนี้แล้วก็ลง ปื๊ดลงมาอย่างรวดเร็วเลย
เร็วจริง
เร็วมาก
ยังไม่ทันได้กรี๊ดเลยอ่ะ
เร็ว ใหญ่มาก วันหนึ่งไม่น่าหมดเนาะ ถ้าจะเอาจริงๆเนาะ แต่เขามีรีสอร์ทนะ ถ้านอนนี่ก็2วันเลย นี่แต่ละโซนแต่ละโซน โอ้โห ใหญ่มาก เยอะมาก มีคาเฟ่ มีร้านอาหาร มีอะไร ครบครันในที่นี่เลย โอ้โห ดูดิ โซนนี้เรายังไม่ได้เข้าเลยเนาะ แอฟริกาซาฟารี เล่นจนหนำใจ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายที่อยู่ในนี้ เขากลับกันหมดแล้ว เขากลับกันหมดแล้ว นี่ เหลือไม่กี่คนแล้ว สวนสนุกจะปิดแล้ว นี่เล่นจน หมดวัน จริงๆแล้วเราได้เล่นแค่ครึ่งวันนะ เพราะว่าเรามาช้า มาช้าตื่นสายแหละ คนหมดแล้ว เขากลับกันหมดแล้ว เราก็จะกลับแล้ว ร้านค้าร้านขายก็ปิดกันหมดแล้ว โอเค จบทริปสวนสนุก เครื่องเล่นหวาดเสียว ได้เล่นนิดหน่อย เครื่องเล่นหวาดเสียวครบทุกเครื่อง แต่เครื่องเล่นที่ ลูกน่าจะชอบนี่ก็ยังไม่ได้เล่นกันเลย โอเค บ๊ายบาย เหนื่อยเลย ขาลอยแล้ว ออกมานั่งรอรถบัส อยู่ที่หน้าสวนสนุก มีแต่แท็กซี่ แต่แท็กซี่แพงมาก แล้วก็รอรถบัสเอา มีตารางเวลาให้ดูด้วย รอได้ก็รอไป รอชั่วโมงกว่านู่นแหละ แล้วก็รอได้แล้ว กำลังจะขึ้นรถบัสกลับนะ 5350 5350 ขึ้นรถบัสกลับไปที่ เชียงเฉียวจ้นหัว เหลือเท่าไหร่แม่เหลือเท่าไหร่ 138หาที่นั่งกันเลย อันนี้เรากำลังออกจากสวนสนุกแล้ว นั่งรถบัสออกไป แล้วค่อยไปต่อ MRT รถบัสที่นี่ขับเร็วมากเลยเนาะ เมื่อกี้แม่บอกดกิ่งกดออดไว้ ไฟทุกดวงก็จะกลายเป็นสีแดง แปลว่าสถานีหน้าป้ายรถเมล์หน้า เขาจะจอดให้ คนที่อยู่ในรถก็รู้แล้วว่ามีคนกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำ คนขับก็รู้ว่าป้ายหน้าต้องจอดนะ ไม่ใช่แบบใกล้ถึงแล้วค่อยกดเหมือนบ้านเรา แบบนั้นอาจจะจอดไม่ทัน แบบนี้เขาก็รู้เลยว่าต้องจอด ทุกคนก็จะลง มีคนกดแล้ว ไฟขึ้นเป็นสีแดงหมดเลย สถานีนี้เราก็จะลงนะ ป้ายรถเมล์นี้เราก็จะลงแล้ว ไป 125เหรอ?